ชุ่มคอ ชุ่มคอ ครับสวัสดี FC สู่ทุกคนครับวันนี้ลุงหลอด FC นะครับได้รับของขวัญจาก FC นะครับผมนี่นะครับ ลุงหลอดไปข้ามคุณแก้วนะครับลูกชายรับให้นะครับนี่นะครับกล้องใหญ่เลยนะครับผมจาดาช่องจิตรกรลีลักษณ์นะครับผมส่งมาจากคุณมนสิริเทพพิทักษ์สิรินะครับวงเล็บมามนนะครับคู่มนนั่นเองนะครับมันเป็นคู่นะครับคู่มนนะครับเป็น FC ทาง YouTube ของลุงหลอด FC นะครับขอบคุณหลายๆนะครับเพิ่นเคยส่งมาให้หลายเทื่อแล้วนะครับส่งมาทุกปีแล้วนะครับช่วงปีใหม่นี่นะครับปีนี้เพิ่นก็ส่งมาอีกบ่ฮู้ว่าเป็นหยังก็มาลุ้นกันนะครับผมอ่ะมาปาดเบิ้งนะครับเนี่ยลุงหลอดบอกแล้วนะครับคนหักลุงหลอดกับมี่นะครับคนหักเป็นมี่คนหักเป็นร้อยนะครับ คนเกลียดกับเป็นร้อยให้กันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะก่อนแกะแกะก่อน นะครับแกะแล้วนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างนอบัดนี้อย่างนอบัดนี้เอามาลุ้นกันนะครับมาเบิ่งใกล้ๆนะครับผมนี่นะครับมาเบิ่งใกล้ๆนะครับซูมเบิ่งนี่นะครับอันนี้อย่างนอนะครับอ๋อสงสัยอ่าให้มันเต็มนะครับกระดาษเปล่านะครับอันนี้กระดาษเปล่านะครับเพิ่นส่งกระดาษเปล่ามาให้ <laughs> บ่แม่นนะครับอันนี้เพิ่นเขียนว่าแด่ลุงหลอดและครอบครัวนะครับขออ่าสุขะ พลานามัยนะครับจง อ่ะเดี๋ยวอ่านก่อนนะครับขอสุขะ พลานามัย จงแข็งแกร่งนะครับ มีเรี่ยวแรงฝ่าฟันทุกสิ่ง สิ่งสับมีความสุขความเจริญพร้อมโชคลาภนะครับจงสุขสันต์สุขีปีใหม่เทินมามนนะครับสาธุขอบคุณหลายๆนะครับผมอ่ะเรื่องนี้คือของขวัญที่คุณมามนส่งมาให้นะครับผมอหย่างนอบบัตรนี่นะครับอืม กล่องเบลอเบอร์เตอร์เลยนะครับกล่องใหญ่มากๆนะครับไหนเอาเบิ่งว่าในกล่องนี้อีหยังเนี่ยนะครับ อีหยังเนี่ยเอามาเบิ่งไปน้ำกันนะครับ FC ลุงหลอดนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจนะครับผม นี่นะครับ อืมกันกระแทกไม่อย่างดีนะครับดู โอ้โหนะครับ อืมหยังนะบัดนี้ โอโดฮันนี่นะครับปฏิโทนะครับผม ว้าวนะครับน้ำผึ้งผสมมะนาวปฏิโทนะครับแฟนลุงหลอดไอนะครับผมกำลังหาน้ำผึ้งผสมน้ำมะนาวนะครับคุณมามนนะครับโอ้โหหูจังใดนะครับผมว่าลุงหลอดและครอบครัวกำลังต้องการน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับสวรรค์โปรดนะครับให้ก็สวรรค์ประทานให้เลยนะครับผมเหลือเสื้อนะครับบ่เสื้อก็ต้องเสื้อนะครับแฟนลุงหลอดไอมาเป็นอาทิตย์แล้วเมื่อคืนบ่ได้หลับได้นอนนะครับผมอ่ะก็ต้องใส่น้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับผมโอ้โหนะครับส่งมาให้เลยนะครับเหลือเสื้อมากเลยนะครับผมลุงหลอดก็ไม่ได้บอกไปนะครับผมว่าแฟนลุงหลอดบ่สบายนะครับ โอ้โหนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับน้ำผึ้งดอกลำไยน้ำผึ้งผสมมะนาวน้ำผึ้งดอกไม้ป่านะครับโอ้ยสามอย่างเลยนะครับโอ้โหนะครับผมอ่ะนี่คือของขวัญปีใหม่ของ คุณมามนส่งมาให้ลุงหลอดและครอบครัวนะครับอ่ะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลุงหลอดขออวยพรวันเกิดให้ <laughs> ขออวยพรปีใหม่ให้คุณมามนละกันนะครับผมด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกจงดลบันดาลให้ครูมนและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจน ขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ อันนี้นะครับผมอ่ะลุงหลอดอดบ่ได้นะครับผมมันหอมนะครับเปิดเบิ้งเลยนะครับฮันนี่น้ำผึ้งนะครับผมเนี่ยเทแล้วนะครับผมเทแล้วนะครับสิซิมให้เบิ้งนะครับคุณมามนส่งมาให้นะครับ ชุ่มคอ ชุ่มคอ <laughs> เดี๋ยวลุงหลอดสิซิมให้เบิ้งอีกนะครับยังไม่รู้รสนะครับ อีกนิดนึงนะครับเดืองเนี่ย เฮ้ยนะครับพอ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  อร่อย <laughs> อร่อย พอแล้วพอแล้ว